กรดหรือเบสมันวัดกันที่ค่า pH การหาค่า pH นะครับ สิ่งสำคัญหรือหัวใจสำคัญในการหาค่า pH เลย พี่กัปตันอยากบอกว่าน้องต้องหาความเข้มข้น H บวกให้ได้ก่อนครับ สิ่งที่น้องต้องจำเลยคือสูตร สี่ สูตรนี้นะครับ แล้วเห็นไหมครับ สิ่งที่สำคัญของการหาค่า pH หรือ pOH ถ้าเราต้องการหาค่า pH น้องต้องหา H บวกออกมาให้ได้ ถ้าน้องต้องการหาค่า pOH น้องต้องหาความเข้มข้นของ OH ลบมาให้ได้ ดูดีๆนะครับ เป็นความเข้มข้นของ H บวกกับ OH ลบ ไม่ใช่ความเข้มข้นของสารนะ อย่าเข้าใจผิด หลายคนเข้าใจผิดแล้วเอาไปแทนตรงนี้ แล้วสุดท้ายคำตอบที่ได้ออกมาก็คือผิดนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราจำสูตรตรงนี้ให้ได้ครับ มาดูโจทย์ที่ตัวอย่างกันเลยครับ อย่างเช่น ข้อนี้ครับเขาบอกว่ากรดแก่ไฮโดรคลอริกนะครับ ชัดเจนเนาะ ด้วยความที่มันเป็นกรดแก่ อันนี้เราเคยเรียนมาแล้วว่ากรดแก่มันมีความสามารถในการแตกตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันแตกตัวได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไง หมายความว่ามันแตกก็คือมันไม่เหลือไฮโดรคลอริกเลย มันแตกตัวออกมาหมดเลย และเขาบอกข้อนี้เข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสาม ก็ถามว่ามีค่า pH เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องทำนะครับ หนูต้องเขียนก่อนว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยมันแตกตัวแล้วมันได้ออกมาเป็นอะไรนะครับ อย่างไฮโดรคลอริกครับ เวลาแตกตัว ถ้าแตกตัวแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้เครื่องหมายแบบนี้ได้เลยเนาะ ก็แตกตัวออกมาเป็น H บวกบวกกับตัว Cl ลบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ความข้นเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราก็เขียนคำว่ามีใช้เหลือก็ได้ครับ หลังจากนั้นตอนมีไฮโดรคลอริกยังไม่เกิดตัว ไม่เกิดการแตกตัวนะครับ H บวกก็เลยเป็นศูนย์ Cl ลบก็เลยเป็นศูนย์ ทีนี้จังหวะการแตกตัวบอกแล้วเนาะว่าแตกตัวแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแตกตัวก็ตรงนี้ก็แตกตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเกิดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเกิดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะลบ ตัวนี้ก็จะบวก ตัวนี้ก็จะบวกครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัว H บวกของเราอะครับ เกิดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้แหละครับที่เราจะสามารถเอาไปคิดค่า pH pOH ของเราได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเราได้ความเข้มข้นของตัว H บวกตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาเข้าสูตรเลยครับว่า pH เท่ากับอะไรครับ ลบ log H บวกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาแทนค่านะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันคือ สิบ ยกกำลังลบสามนั่นเองเนาะ แล้วก็ใช้เรื่องค่า log เข้ามาเลยครับ ตบ log เนาะ ลบลบเป็นบวกครับ ก็กลายเป็น สาม log log สิบ นั่นเอง และ log สิบ ตามปกติแล้วคือ หนึ่ง นะครับ หมายความว่า หนึ่งคูณสาม ได้ สาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ pH เท่ากับ สาม ได้เลย และถ้าโจทย์ถาม pOH เราจำไว้แล้วว่า pH บวก pOH เท่ากับ สิบสี่ แสดงว่า pOH ข้อนี้ก็คือเท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเอง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นลองกลับไปฝึกเพิ่มเติมดูนะครับ ในส่วนของตัวกรดเบสตัวนี้ การหาค่า pH pOH ไม่ยาก เวลาเรารู้ตัวใดตัวหนึ่งแล้ว เราสามารถโยงได้เลยจากสูตรตัวนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องจำสูตรตรงนี้ให้ได้ ถ้าน้องจำสูตรนี้ได้ น้องจะเก่งและน้องจะทำกรดเบสการหาค่า pH pOH ได้หมดเลยครับ ช่วงนี้ถึงแม้น้องจะเรียนออนไลน์ แต่ก็อย่าลืมฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมมาน้องจะสอบแล้ว ลุยกับมันให้เต็มที่ สู้กับมันให้เต็มที่นะครับ สำหรับวันนี้จบด้วยความสวยๆเช่นเดิมครับ ของผู้ที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจนะครับ